บ่าวมุกดาหาร เป็นหยังอายคือใจดำนัดน้องนานหมอลำเป็นหยังอายจังบ่มา บ่าวมุกดาหาร เป็นหยังอายลืมสัญญา นัดสาวสวรรค์มาทา แล้วอายหนีไป พี่เลอ ไปพี่เลอ อายไปพี่เลอ ไปพี่เหลือทั้งใดอาย อยู่ใสอายนอชายผู้รูปหล่อลืมแล้วบ่ คำเว้าของเจ้าสั่งบ่จำนั่งฟังลำน้ำตาไหลย้อยปกปก น้ำตาตกสาวสวรรค์น้ำตาย้อย นัดน้องมาคอยคอยท่าแล้วอายบ่มา ลืมสิ้นหนอคำสัญญา อายบ่มาหน้าหานหมอลำ นัดน้องมาคอย คอยท่าแต่เศร้าหอดคำ คอยอายนานหมอลำเป็นหยังบ่จำสัญญา หมอลำเตยลา น้ำตาน้องก็ลินไหล หมูถามว่าเป็นจังได อยากห้องออกไป ให้มัน ดังๆสั่งหลายเด้อายอยากห้องออกไป ว่าสังว่าสั่ง สั่งเดอยากห้องดังดัง ว่าสั่ง บ่าวมุกดาหาร <laughs> เอาวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะกะขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา พร้อมกับพี่น้องทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อไทบ้านท่ายมก็ขอสวัสดีทุกทุกคนนั่นแหละพี่น้องเนาะอืม หนึ่งปีผ่านไปพี่น้องเนาะหนึ่งปีผ่านไปบนเส้นทางขายเสียงของ น้องหลาลำละครพี่น้องน้องหลาลำละครเนาะนับตั้งแต่วันที่มือน้องเขามาออดิชั่น บนเวทีแมวล่าพี่น้องนะ ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเนาะเออ หลังจากมือนั้นพี่น้อง หลังจากมือที่น้องเขามาออดิชั่นนะพี่น้องนะ ผ่านพ้นไปแค่เวลาแค่ขามขึ้นพี่น้องเออเวลาแค่ขามขึ้น ก็เฮ็ดให้หลายๆคนอยากที่ได้รู้จักเออ เฮ็ดให้หลายๆคนเกิดความสงสัย ว่าหลาลำละครนี่เป็นไผมาตายใสพี่น้องนะเออ ซึ่งเฮ็ดให้กระแส กระแสของน้องหลาลำละครช่วงนั้นคือ แค่ขามขึ้นพี่น้องนะเฮ็ดให้หลายๆคนเกิดพอสงสัยเฮ็ดหลายๆคนอยากที่ได้รู้จักต่างเขาไปค้นหาต่างก็อยากรู้จัก เออว่านักร้องตกรอบคนนี้นะเป็นผู้ใด <laughs> อืมเราก็เป็นอื้อหยัง นะ ยูทูบเบอร์หลายๆคนพ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนจังให้ความสนใจเอ๊ะทั้งทั้งที่เป็นนักร้องตกรอบนะ ซึ่งกระแสน้องเขาก็ถือว่า มาพอสมควรในช่วงนั้นเออ มันเฮ็ดให้หลายๆคนอยากรู้จักนะรวมถึงผมพร้อม <laughs> ผมก็อยากรู้จักตั้งก็เขาไปค้นหาเออเขาก็จังได้รู้จักว่าน้องก็เป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็น้องเขา ก็เฮ็ดอีกอาชีพนึงคือ cover เพลงนะ ซึ่งในช่วงนั้น ก็เฮ็ดให้เพลงที่น้องเขา cover ไว้น่ะเออได้เฮ็ดให้หลายๆเพลงมียอดวิวเพิ่มขึ้นนะ เออแล้วก็เฮ็ดให้ชื่อของหล่าลำละครเป็ดน้อย เป็นที่ได้รู้จักและเป็นที่สนใจของหลายๆคนนะ และก็เป็นที่สนใจกับ หมอลำคณะหนึ่งนะในช่วงนั้นนะ กะจังได้มารับ น้องหล่าลำละคร ไปร่วม เป็นนักร้องประจำวงที่น้องเออบอกตรงๆก็คือนักร้องประจำวงนะ ซึ่งตอนนั้นกระแสน้องหลาลำละครก็บอกว่าเป็นกระแสฟีเวอร์เลยก็ว่าได้พี่น้องนะในช่วงนั้นอืม เพราะว่าที่น้องเขาเฮ็ดอีหยังพี่น้องนะ เพราะว่าที่เดินที่เหินที่ห้างไปใช้เฮ็ดอย่างไรก็ต้องมีแต่คนติดตามค่อยเบิ่งยอดวิวแต่ละคลิปถือว่า สมควรพี่น้องนะสมว่าสมควรอืม แล้วเว้นเวลาผ่านไปบ่ถึงเดือนพี่น้องนะในขณะที่น้องอยู่กับวง แล้วก็ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาเออเฮ็ดให้ เอฟ ซี หลายๆคน แต่เรื่องอีกนั่นก็คือน้อง ได้มีผลงานเพลงเพลงแรกในชีวิตของน้องนะซึ่งทางวงเพิ่นเฮ็ดให้น้องคำหล้า อืม ช่วงนั้นก็ถือว่ากระแสเนี่ยถือว่ามาแห้งเลยครับพี่น้องนะเออช่วงที่น้องปีเพลงออกมา นั่นก็คือเพลงหอบฝันพี่น้องนะเออ ซึ่งได้ เป็นเพลงแรกในชีวิตของน้องเขา และก็ได้รับการต้อนรับพี่น้องได้รับการต้อนรับนะล้านวิว ล้านวิวนี่ คือโบโบจักกีวันนะอืมซึ่งตอนนั้นก็เทศให้ กระแสน้องคำหล้านี่ถือว่ามาแห้งพี่น้องนะบ่ว่าจะเป็นในกลุ่มไล่กลุ่มสดไล่ปิดเออกลุ่มปิดไล่สด ขายบัตรขายปีนะยอดบัตรยอดปีกับพิจารณาพ่อใจ อืม หรือว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีบ่ว่าจะเป็นน้ำใจพ่วงมาลงมาไล่ล้นหลามนะเต็มข้ออาญะพี่น้องนะเออ ซึ่งมันก็เฮ็ดให้อีกคนบางกลุ่ม มันก็ได้คนอีกคนบางกลุ่มเกิดความ อิจฉา เว้าตรงๆนะพี่น้องนั่นก็คือความอิจฉา จนมันได้เกิดเหตุการณ์พี่น้อง มันได้เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนั่นก็คือเหตุการณ์ถีบลงรถตู้พี่น้อง <laughs> ถีบลงรถตู้เออ ถีบลงรถตู้นะถีบน้องคำหล้าลงรถตู้อืม จนน้องคำหล้าเป็ดน้อย ได้หอบกับความบอบช้ำพี่น้อง อืมข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งลาว <laughs> ไปสวรรณเขตเพื่อจะไปรักษาบาดแผลไปรักษาอาการบอบช้ำอืม แล้ว กลุ่มที่ ถีบน้องลงรถตู้ได้นั่นทางกับพ่อกันผ้าจันดีใจพ่อใจนะอืม ซึ่งมันต่างกับ เอฟ ซี อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่เขาตามน้องมาน่ะเขามามองน้องมึงน่ะ เขามองว่าน้องไม่ได้รับความเป็นธรรม อืมเขาจังให้ความหักความเมตตาน้องคำหล้าพากันลอยข้ามน้ำโขงตามน้องคำหล้ามาอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง <laughs> มันจังเป็นเริ่มเป็นกระแสแตกแยกขึ้นมาพี่น้องช่วงนี้นะอืมเออ ข้ามไปให้กำลังใจน้องคำหล้าเฮาเออ จนอยู่หน้าระยะหนึ่งพี่น้องนะระยะหนึ่ง อาการบอบช้ำภายในของน้องคำหล้า <laughs> เพิ่นก็ได้เริ่มจางหายไปพี่น้องนะอืมอาการภายในก็เริ่มเป็นปกติ จน ได้มีเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาพี่น้อง เป็นเพลงมหาชนนะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆคนร่วมมือร่วมไม้กันลงขัน นะ เฮ็ดเพลงให้น้องเขานั่นก็คือเพลงกอดใจให้หลาเนี่ยพี่น้องเอ๊ะ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรพี่น้องนะซึ่งเฮ็ดให้ ซื้อน้องคำหลากลับมาพังงาดอีกเท่านึงพี่น้องเออ <laughs> มันสร้างความปวดร้าวให้กับคนบางกลุ่มอีกอืม นะในช่วงเพลงกอดใจให้หลาเนี่ยกำลังเป็นกระแสขึ้นมาอีกช่วงหนึ่ง นะ บ่ว่าที่เป็นด้านรับเชิญของ วงหมอลำหลายๆวงหรือว่ารับเชิญสถานีวิทยุระดับประเทศหลายๆสถานีอืม ซึ่งมันก็เฮ็ดให้ คนบางกลุ่มบ่พอใจนะซึ่งเขาก็บ่พอใจมาแต่ต้นแล้ว <laughs> เขาจ้องที่ที่ทำลายน้องอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอืม หาวิธีที่ปราบ หาวิธีที่ให้ให้จมได้จนได้นะจนมันมาเกิดปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่ง นะ นั่นก็คือครั้งล่าสุดเออ ที่น้องถือทางต่อหม้อ นะได้เข้าไปจับกลุ่มในขณะที่น้องเขา กำลังไล่สดอยู่กลุ่มปิดอยู่นะเฮ็ดให้ชื่อเสียงน้องคำหลาพังงาดขึ้นมาอีกบนหน้าฟีดโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง <laughs> แม้แต่ส่องข่าวโทรทัศน์เออ ถึงแม้ว่า มันสิมองเป็นข่าวลบๆนะแต่ความเป็นจริงแล้ว มันก็คือความจริงนะบ่กัน แต่สุขสิ่งอย่างก็ล้วนแต่สร้าง สื่อให้คนได้รู้จักน้องคำหลาเขาอืม และ คนพวกนั้นก็พ่อละใจแล้วละนึกว่าจังได๋ก็ตายแท้ๆนะจังไดมึงก็ตายตายแท้ๆตายบ่รอดแท้ข้าวนี่ <laughs> แม่นบ่ล่ะ แต่มันผิดคาด มันผิดคาดอีกแล้ว <laughs> มันผิดคาดอีกแล้ว นี่หลังจากน้องคำหล้ากลับไปฟักฟื้นอยู่บ้าน ได้บ่พอสองอาทิตย์ กลับมี <laughs> กลับมีไลฟ์สดกลุ่มปิดขึ้นมาอีกพี่น้องนั่นคือ ผูกแขนเอิญขวัญซึ่งเป็นปรากฏการณ์ ครั้งล่าสุดนั่นก็คือการขายบัตรขายปี้นะยอดบัตรยอดปี้ทะลุเป้า <laughs> ยอดบัตรยอดปี้ทะลุเป้าหมาย นะ ซึ่งมันสร้างความปวดร้าวให้กับคนบางกลุ่ม สร้างความไม่พอใจให้กับคนบางประเภท <laughs> ประเภทที่อยากฆ่า นะ นี่แหละเป็นน้องบนเส้นทาง บนเส้นทางขายเสียงของน้องหลาลำละคร ผ่านมาปีหนึ่ง พบเจอมาดราม่าสารพัดอย่างนะ เพราะว่าที่เป็นด้านดีด้านบวกด้านลบอืม ซึ่งน้องคำหล้า กะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า น้องเขาผ่านพ้นมาได้ เอ๊ะ เพราะว่าสิเป็นเรื่องเร็วๆไล่ๆเรื่องดีๆน้องกับตาฟันมาพร้อมๆกับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี พร้อมที่ที่อุ้มสู้ให้น้องผ่านพ้นมาจนฮอดมือนี่พี่น้องและอีกบ่นานเกินรอ น้องที่มีผลงานเพลงใหม่ออกมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อืม โดยจากปลายปากกาของอาจารย์ออมเทียนไทยเออ มวนพี่น้องนะออกมาในแนวหมอลำจ๋าจะน้อยพี่น้องอืม ซึ่งสิมันจะเป็นบทพิสูจน์น้องคำหล้าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า น้องคำหล้าบ่เคยร้องหมอลำมามาก่อนอืม เฮาจังติดตามเบิ่งพี่น้องเฮาจังติดตามเบิ่ง ว่าน้องหลาลำละครน่ะเพิ่นเสียดออกมาได้ดีซ้ำใดพี่น้อง นะ อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามไว้ <laughs> อย่าลืมพี่น้องนะ คาดว่าอีกบ่นานเกินรอนะคาดว่าอีกบ่นานเกินรอนะ เฮาจะได้ฟังเพลงใหม่ของน้องคำหล้าอีกแล้วพี่น้องนะซึ่งออกมาในแนว ที่เฮาบ่เคยได้ฟัง และออกมาในแนวที่น้องคำหล้าเขาบ่เคยร้อง มันเป็นบทพิสูจน์บทใหม่นะ ว่าน้องเสียออกมาได้ดีซ้ำใดอันนั้นเฮาจังรอติดตามนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง อยู่ดีกินแซ่บ ขอให้เงินไหลกองท่องก็ไหลมาเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเนาะที่สำคัญฝากไปซับค่าซับตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมให้น้ำแน่พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบใจทุกๆการติดตามพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อเอาจังไงพ้อกันไหมพี่น้องสำบายดีพี่น้องสำบายดี สวัสดีครับ พ้อกันไหมพี่น้องพ้อกันไหม